สวัสดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2565 นะคะ สัปดาห์นี้ภาพรวมช่วงปีใหม่สำหรับชาวกุม อาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณยังทำค้างคาอยู่ อาจจะต้องเคี่ยวเข็นหรือว่าทำให้หนักขึ้น ทำให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาไปข้างหน้าได้ ส่วนบางรายนะคะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่ยุ่งยากหรือว่าพิสูจน์ใจ อาจจะมีข่าวเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องของการงานการเรียนเข้ามาเกี่ยวข้อง การหยุดชะงักนะคะ หรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่เข้ามาพิสูจน์รอการแก้ไขอยู่นะคะ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เริ่มต้นปีใหม่นะคะสำหรับชาวกุมที่จะไม่ไหวจริงๆก็จะเปลี่ยนจะเลิกนะคะ จะยุบเลิกกิจการหรือว่าจะมองหาสมัครงานใหม่ก็เริ่มทำได้ในช่วงต้นปีนี้เลยนะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะ อย่าไปเชื่อใจคนที่รับปากรับคำดิบดีจะช่วยเหลือนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ยกเลิกหรือว่าล่าช้าเกิดอุปสรรคไม่ราบรื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ชาวกุมต้องพึ่งพาตัวเองก่อนนะคะ สุขภาพระวังคิดมากคิดเยอะ ความเจ็บป่วยจากความเครียด ความดันโรคหัวใจนะคะ แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ คนที่คิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ ไม่ได้ดีอย่างที่เราตั้งใจหวังไว้ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีในเรื่องรักนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วบางคู่อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจหรือว่าคนรักแปลกๆ หรือเป็นเราเองที่แปลกๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ห่างกันดีกว่า แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ